กำนันเมียนละไปเฮ็ดงานป่าไม้
โอ้ยบอกไปทหารมีหัวจ้าจังได๋เจ้าบ่เห็นเห็นที่พลโทพลตรียัง
แม่น ดาบ
ว่า
เยอะแยะไปเลย
ใหญ่ก็จ้า
ว่าตำแหน่งน้อยนะฮอดจ้าแล้วก็เป็นนายร้อย
จ้ามันมันก็ครบจ้าแล้วเป็นดาบ
เออความหมายเขาน่ะ
จ้าแล้วก็เป็นดาบเออ
บ่มีดาบบ่
บ่มีดาบคือตำรวจดาบค่อยเป็นนายร้อย
เออแม่นอยู่ดอก
บ่มีจังไดอ้ายก็เป็นดาบอยู่
ตะกี้อัน
ดาบดาบตำรวจดาบทหารบ่
ดาบแล้วไปเป็นง่าม
ทหารน่ะใช่แต่
มีได้ล่ะ
ดาบแล้วไปเป็นเง่า
ทหารนี่แหละเราเป็นทหารอยู่
บ่มีดอกดาบน่ะโอ้ยไปเว้า
ดาบเป็นเง่า ดาบแล้วก็มาเป็นหมวด
มีฮอดจ้าแล้วก็เป็นนายร้อยเลย จ้าสิบเอก
เออแสดงว่าพี่เสียนี่น้อยก็ยก็ผู้นี้เยอะผู้ใดกินได้กินน้อยแม่นอยู่ดอก
จ้าสิบเอกแล้วขึ้น ทำการนั่นล่ะกับดาบอ่ะจ้าสิบเอกก็ได้
นี่ ทำกันจังได
ประจำแล้ว
พอจ้าสิบเอกแล้วบัดนี้มันขึ้น
ก็ป้าผมเว้าเรียกตำรวจนี่นะ
ว่าแกเป็นจ้าจ้าสิบเอกกันนะ
นายดาบนายร้อยนี่นะ โอ้นี่เป็นตำรวจกับจ้าที่เบียกันตัว
ให้เป็น ให้แกเป็นทหาร ตำรวจนี่จ้าแล้วจ้าแล้วฮอดจ้าแล้วก็มาฮอดดาบ ดาบแล้วก็เป็น
แต่ว่าเจ้าใหญ่ก็
นายร้อย
ได้กินหลายบ่ใหญ่ก็
จ้าสิบเอก
ครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผม อีสานลุยสวนครับกับสบายดีเมืองอุบลวันนี้มาชมสวนอีกแล้วลุยสวน โอ้ มะเขือเทศ พ่อเสียงออมออมออมอยู่ว่าเนี่ยเอ้า
กำลังเก็บบักแตงครับ
เก็บบักแตง
โอ้บักแตงดกคักดกคักหลายให้
โอ้
น่ะ หลาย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 
เข้ามาชมเลยครับ
ไม่ไหวกำลังหลาย
เข้ามาเบิ่งในไกลๆก่อนนะ บักทั่วพร้อมบักแตงพร้อมเอ้า
หลาย ลูกน้อยลูกใหญ่เต็มอยู่ อันนี้ไว้เฮ็ดแนว
ได้พันไม้ใส่ครับนี่
โอ้ยพันบ้านเฮาตัวครับบักแตงกว่า
แม่นบ่
แตกแตงบ้านเฮา ซุมนี้กินกินแก้ไว้ดอกกินแก้แล้วเป็นในในแข็งแล้ว นี่ไว้เฮ็ดแนว
อืม
ไหนมันหวานกำลังรุ่นนี้พอดีกำลังหวาน
แม่นบ่
ครับกำลังหวานรุ่นนี้กำลังพอดีเลยกำลังอ่อนๆ
สดสดจากสวนครับ
กำลังรุ่นนี้กำลังแซ่บเลยนี่
อืมคืออยู่
ครับนี่รุ่นนี้ นะเก็บไหมหมูเพิ่นเห็นเพิ่นลาบไก่
โอ้พอดีเลยครับ
อืมลาบไก่ตัวนึงนั่นสิเก็บไหมหมูเพิ่นกินกับลาบไก่
พอดีเลยพอดีเลยพอดีเลย
ลำพังกับของกินบ่เบิดดอกกินบ่ทัน
ครับเอาเอาเอาครับ
ปั่นหมูพวกเพิ่นกินนำ ครับ
นี่แหละผลงานครับ ของพี่น้อง คนไทยเฮาที่มาเฮ็ดงานอยู่ในสเปนครับ
นี่แหละครับพอได้เป็นหมู่มันหยุดวันหยัง
หลังจากว่างว่างจากงานประจำเนาะครับ โอ้ยขยันแท้พี่น้องเฮาเอาครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ เดี๋ยวพอกันไหมนะ
เดี๋ยวพามาเบิ่งสวนนี่ครับ สวนนี่เพิ่นก็โอ้ดกคือกัน แตงครับแตงแตงแตง แตง พันจากบ้านเฮาเพิ่นว่าโอ้โอ้สวนนี่ดกคือกัน เนี่ยโอ้ยเต็มเลย หน่วยแก่แล้วนี่บ่มาเก็บจักเทื่อเด้นี่ เจ้าของสวนอยู่ไสน้อนี่ลักซะบ่เหรอ โอ้ถั่ว พุ่นน่ะ ถั่วฝักยาว พุ่นน่ะยาวโอ้ยสวยอยู่ โอ้ยขาแห้ง เอ้านี่มันคือผักไส้แท้ล่ะนี่ บ่แม่นอยู่บ่นี่ ผักไส้แม่นบ่นี่คุณพ่อ
แม่น
ป๊าดงามแท้
ผักไก่
เอาเอาเป็นหน่วยแล้วตัวละนี่ โอ้ ความใส่ปลาไหลตรงนี้เนาะ ขออนุญาตด้วยครับเขามาลุยในสวนแล้ว มาอยู่กับผมอีสานลุยสวน เดี๋ยวจะพาไปติดตามอีกน้องไส้พุ่นกำลังเฮ็ดอยู่ข้างพุ่นครับโอ้ย งามแห้งผักเพิ่นโอ้ยนี่ผักซี่ผักซี่ ซี่หอม แล้วก็นี่ครับ ซี่อีสานหรือว่าซี่ลาวนั่นแหละ แค่เดี๋ยวไปสวนพุ่นต่อครับ ฮึบ ไหนล่ะ โอ้ พริกหยวกพริกแอปเปิ้ล โอ้ย หน่วย
ผลผลิตผลผลิตเขาบักแตงก็เปลี่ยนเวีย
เอ้า ใช่เป้ย นะครับเฮ้ย สุดยอดครับน้องไส้เฮา บักแตง โอ้ย ยี่ห้องามมึงเนี่ย
เบิ่งเอาได้บ้านนี้ไปแล้ว
ไปไปไปเดี๋ยวขอไอ้ลุยอีกหน่อยกัน
เอาจัดไป
เออตาอ่อนซ่อนครับ คุณน่ะ เต็มอยากกินยำมาเก็บเอาเด้อพี่น้องเลย เราไม่แพงคนว่า <laughs> ผักกาด บักแตงแตงโม ขึ้นช่ายขึ้นช่ายโอ้ยซ่อนแต่บักพริกหยวกนี่ล่ะ
เอออาหารเสริมบ่
โอ้ หอมใหญ่ใหญ่อีหลี ว่า โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน ต้นบ่ใหญ่ต้นน้อยๆเป็นหน่วย โดกแห้งคุณน่ะ โอ้ โอ้ย ต้นกับอาวุอยู่แล้วนี่ ครับผม นี่พริกคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับครับผมอีสานลุยสวน กับสบายดีเมืองอุบลพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ